สี จิ้นผิง ผู้นำการปราบคอร์รัปชัน เราต้องกล้าหันมีดเข้าหาตัวเอง เพื่อขจัดทุจริตให้สิ้นซาก สี จิ้นผิง ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำจีน พร้อมกับภารกิจปราบปรามการคอร์รัปชันของภาครัฐอย่างเด็ดขาด มาตรการกวาดล้างเข้มงวด เอาผิดเจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้น ตั้งแต่ผู้นำระดับหมู่บ้าน ไปจนถึงรัฐมนตรีและบรรดานายพล ท่ามกลางวิธีการทุจริตแบบเดิมๆ เช่น การรับสินบนใต้โต๊ะ นับแต่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำจีนในปี 2012 ประธานาธิบดีสี จิ้นผิง ได้ดำเนินนโยบายปราบปรามการทุจริตอย่างจริงจัง และเป็นวงกว้าง ข้อมูลจากทางการจีนระบุว่าในช่วง 5 ปีแรกที่ประธานาธิบดีสีขึ้นบริหารประเทศ มีเจ้าหน้าที่ราว 1.34 ล้านคน ทั้งระดับบนและระดับล่าง หรือที่เรียกกันว่าเสือและแมลงวัน ถูกปลดจากตำแหน่งด้วยข้อกล่าวหาทุจริต และกระทำผิดทางวินัย ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงกล่าวว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนจำเป็นต้องหันมีดเข้าหาตัวเอง เพื่อกำจัดปัญหาการไร้ระเบียบวินัยภายในพรรค รวมถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน เดินหน้าปราบปรามเจ้าหน้าที่รัฐที่ประพฤติมิชอบ รวมไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการชักนำให้เกิดการทุจริต สำนักข่าว BBC เคยรายงานว่าภายใน 3 ปีแรกของการดำรงตำแหน่ง สี จิ้นผิง ปราบปรามเจ้าหน้าที่ของรัฐและผู้เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันมากกว่า 1 ล้านคน ตั้งแต่นายทหาร ผู้บริหาร กระทรวง กรม กอง CEO บริษัท รวมถึงนายธนาคารที่ให้สินบนกับเจ้าหน้าที่ ลงโทษตั้งแต่การภาคทัณฑ์ปลดออก จำคุก จนถึงประหารชีวิต สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า นับตั้งแต่ประธานาธิบดีสี จิ้นผิง ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของประเทศเมื่อกว่า 10 ปีก่อน ได้มีการเดินหน้าปราบปรามการทุจริตในหมู่สมาชิกพรรคอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นเสือ ซึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ระดับสูง หรือแมลงวันเจ้าหน้าที่ระดับล่างที่ทุจริตไม่ปฏิบัติตามนโยบายของพรรคในปี 2024 คณะกรรมการกลางตรวจสอบวินัยได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนคดีทุจริตอย่างน้อย 500,000 คดี มีจำนวนผู้ถูกลงโทษรวม 462,000 คน และอีก 15,000 คน ถูกส่งให้อัยการสอบเพิ่มเติม ในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเทียบชั้นรัฐมนตรีจำนวน 56 คน ขณะที่คณะกรรมการติดตามต่อต้านคอร์รัปชันในกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ได้พยายามสะสางการคอร์รัปชันในกองทัพตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีกลาโหม จนถึงนายพลระดับต่างๆ ในสุนทรพจน์ที่เผยแพร่ผ่านทางวารสาร ฉิวซื่อ ซึ่งเป็นนิตยสารหลักของพรรค ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงย้ำว่าพรรคต้องเด็ดขาดกับทุกกลุ่มผลประโยชน์ องค์กรที่ใช้อำนาจในทางมิชอบ หรือกลุ่มอภิสิทธิชนที่หาผลประโยชน์ หรือชักจูงสมาชิกพรรคให้ทุจริต เราต้องกล้าหันมีดเข้าหาตัวเอง ขจัดอิทธิพลด้านลบแบบทันท่วงที เพื่อให้พรรคเต็มเปี่ยมด้วยพลังและมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ ประธานาธิบดีสีกล่าว สืบจากข่าวรายงาน